การจัดการศึกษาระดับปฐมวัย โรงเรียนอนุบาลเมืองหนองพอก ได้มีการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ ตามหลักสูตรการศึกษาประถมวัย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ เพื่อส่งเสริมพัฒนาการอย่างรอบด้าน ทางด้านร่างกาย อารมณ์และจิตใจ สังคม และสติปัญญา และนอกจากนี้ยังได้มีการจัดทำหลักสูตรเพิ่มเติม เพื่อเตรียมความพร้อมสู่ห้องเรียนคุณภาพ อี เอ็ม เอส เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนมีความรู้พื้นฐานในรายวิชา ภาษาไทย ภาษาอังกฤษ และวิชาคณิตศาสตร์ กิจกรรมการเรียนรู้ในแต่ละวัน ในทุกเช้าจะมีการรับส่งนักเรียน โดยคุณครูประจำชั้นจะพูดคุยสนทนาสอบถามปัญหาสุขภาพ และตรวจคัดกรองวัดอุณหภูมินักเรียนก่อนเข้าห้องเรียน เพื่อให้แน่ใจว่านักเรียนมีร่างกายที่พร้อมที่จะเรียนรู้และทำกิจกรรมต่างๆ กิจกรรมเข้าแถวเคารพธงชาติ เป็นกิจกรรมที่ฝึกให้เด็กๆมีระเบียบวินัย สำนึกในความเป็นไทย รู้จักการปฏิบัติตนตามผู้นำและผู้ตามที่ดี กิจกรรมฝึกสมาธิและโยคะ ในทุกเช้า หลังจากที่เด็กๆทำกิจกรรมเข้าแถวเคารพธงชาติเสร็จ คุณครูก็จะให้เด็กๆฝึกสมาธิและทำท่าโยคะ เพื่อเตรียมความพร้อมของร่างกาย และอารมณ์จิตใจ ให้มีความพร้อมต่อการเรียนรู้ตลอดทั้งวัน กิจกรรม บี บี แอล เป็นกิจกรรมที่ให้เด็กได้เข้าเรียนรู้ตามฐานการเรียนรู้ต่างๆ เพื่อส่งเสริมพัฒนาการทางสมองให้กับเด็กปฐมวัยอย่างรอบด้าน ส่งเสริมพัฒนาการด้านร่างกาย ให้เด็กได้เดิน วิ่ง กระโดด เคลื่อนไหวส่วนต่างๆของร่างกายได้อย่างคล่องแคล่ว กิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ เป็นกิจกรรมที่เปิดโอกาสให้เด็กได้เคลื่อนไหวส่วนต่างๆของร่างกาย ประกอบเสียงเพลง ดนตรี ตามจินตนาการและความคิดสร้างสรรค์ของตนเอง กิจกรรมสร้างสรรค์ เป็นกิจกรรมที่ให้เด็กๆได้เลือกปฏิบัติกิจกรรมศิลปะ ตามความคิดและความสนใจของตนเอง ให้เด็กๆได้แสดงออกถึงจินตนาการและความคิดสร้างสรรค์ ผ่านกิจกรรมการเล่นสี การพับกระดาษ การประดิษฐ์ การร้อยลูกปัด และอื่นๆอีกมากมาย กิจกรรมเล่นตามมุม เป็นกิจกรรมที่เปิดโอกาสให้เด็กได้เลือกเล่นอย่างอิสระ ตามมุมประสบการณ์ในห้องเรียน ประกอบด้วยมุมบล็อก มุมบ้าน มุมศิลปะ มุมเกมการศึกษา มุมวิทยาศาสตร์ ซึ่งโรงเรียนอนุบาลเมืองหนองพอก ได้มีการจัดมุมประสบการณ์ทุกห้องเรียนอย่างน้อยห้องเรียนละห้ามุม เพื่อส่งเสริมให้เด็กได้เล่นร่วมกันรู้จักการปรับตัวในการอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้ กิจกรรมเสริมประสบการณ์ โรงเรียนอนุบาลเมืองหนองพอก ได้มีการจัดกิจกรรมฝึกให้เด็กได้พูด สังเกต คิด และทดลองปฏิบัติการต่างๆ เพื่อให้เด็กเกิดความคิดรวบยอด เพิ่มภูมิทักษะต่างๆ ซึ่งจะนำไปสู่การพัฒนาการทางสติปัญญาที่เป็นไปตามวัย กิจกรรมกลางแจ้ง โรงเรียนอนุบาลเมืองหนองพอก ได้มีการเปิดโอกาสให้เด็กได้เลือกเล่นอย่างอิสระ ทั้งในห้องเรียนและนอกห้องเรียน โดยได้จัดสนามเด็กเล่นตามรอยพระยุคลบาท เพื่อพัฒนาการทางสมอง และสนามเด็กเล่นที่เหมาะสมกับวัยและพัฒนาการของเด็ก ตอบสนองต่อความต้องการตามธรรมชาติ กิจกรรมเกมการศึกษา โรงเรียนอนุบาลเมืองหนองพอก ได้มีการสร้างและพัฒนาสื่อการเรียนการสอน เกมการศึกษาที่มีความหลากหลาย ได้แก่ เกมจับคู่ภาพกับเงา จำแนก เปรียบเทียบ เกมจิ๊กซอว์ บัตรภาพ บัตรคำ และอื่นๆอีกมากมาย เพื่อกระตุ้นการเรียนรู้ของเด็ก
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำรีวิววิทยาศาสตร์น้อยค่ะ
ค่ะ เรื่องอะไรคะ
เรื่องศิลาสี
อ่าตอนนี้หนูจะทำอะไรกันคะลูก
ค่ะ แนะนำอุปกรณ์ค่ะ
อ่าน้ำเพชรบอกว่าจะมาแนะนำอุปกรณ์อ่ะแนะนำสิคะมีอะไรบ้างคะ
มีขยายเหยือกน้ำ
อันไหนคะต้องจะชี้ให้ท่านผู้ชมดูด้วยสิคะ อ่าอะไรต่อคะลูก
ที่หยดสี
เขาเรียกว่าอะไรคะ
ที่หยดน้ำค่ะ
เรียกว่าหลอดอะไรคะ
หลอด
อ่าหลอดโยดอะไรอีกลูก
สีผส อาหาร
มีสีอะไรบ้างคะสีผสมอาหาร
มี สีเขียวสีชมพูสีเหลืองค่ะ
อะไรต่ออีกคะ
แก้วน้ำค่ะ ดูค่ะ แล้วก็มีน้ำมันพืชค่ะ
หมดหรือยังคะ
มียาค่ะ
อะไรอีกอะลูก
มีแก้วน้ำค่ะ
และอะไรอีกคะ
แก้วชมพู่ค่ะ
อ่าขวดชมพู่ใช่ไหมคะ พร้อมที่จะทดลองหรือยังคะนักวิทยาศาสตร์
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วบอกท่านผู้ชมว่ายังไงคะ
งั้นไปฟังกันเลย
อะไรนะคะ
ตอนที่หนึ่ง เราจะเทน้ำใส่แก้วห้าร้อยมิลลิลิตร
อ่า ลงมือเลยค่ะ ช่วยกันค่ะ ไหวไหมคะ คนหนึ่งเป็นคนจับขวดด้วยลูก อ่า จับขวดชมพู่ คนหนึ่งเป็นคนเท
ห้าลิตรห้าลิตรห้าลิตรห้าร้อยห้าลิตรห้าร้อยห้าลิตร
อ่า คนหนึ่งสังเกตด้วยนะลูก เพื่อนๆช่วยสังเกตด้วยว่าถึงเลขห้าร้อยมิลลิลิตรหรือยัง
แกอย่าทิ้งแล้วพอแล้วพอแล้ว ตอนที่สองเราจะหยดสีในน้ำมันค่ะ
อ่า ลองเลยค่ะ ใครจะเป็นคนแรกอ่ะพี่โชคก่อนอ่ะพี่
หยดไปหยดมันเลยค่ะ
อ๋อ มันไม่ละลายเลยใช่ไหมลูก อะไรนะคะ อ่าคำที่สอง คำที่สาม สี่ คำที่ห้า ขอใหม่ที่ลูกขอพึ่งค่ะ ขอโอกงอผงคำที่หก ในส่วนของการประเมินพัฒนาการนะคะ เราจะประเมินด้วยกันสองส่วนนะคะ ส่วนแรกนะคะเป็นการประเมินพัฒนาการตามหลักสูตรการศึกษาปฐมวัยนะคะ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่เราใช้อยู่ในปัจจุบันนะคะ ซึ่งจะมีการประเมินพัฒนาการทั้งสี่ด้านได้แก่ด้านร่างกาย ด้านอารมณ์จิตใจ ด้านสังคม และก็ด้านสติปัญญานะคะ ซึ่งในการประเมินพัฒนาการทั้ง สี่ด้านนี้คุณครูจะเป็นผู้ประเมินนะคะ จะมีแบบประเมินนะคะก็จะอยู่ในสมุดพกที่เคยแจกให้ทุกท่านได้เขียนแสดงความคิดเห็นในภาคเรียนที่หนึ่งไปแล้วนะคะก็ประเมินตามตัวชี้วัดนั้นนะคะจะมีทั้งหมดสิบสองมาตรฐานนะคะนี่คุณครูก็จะเป็นผู้ประเมินเองนะคะ อีกส่วนที่สองนะคะเป็นการประเมินทักษะทางวิชาการนะคะในปีนี้เราเพิ่มขึ้นมาก็เพื่อที่จะให้สอดคล้องกับการ ส่งต่อขึ้นห้องเรียนคุณภาพในชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะเราเป็นการเตรียมความพร้อมนะคะขอชี้แจงว่าในการประเมินพัฒนาการทางวิชาการนี้นะคะเราไม่ได้เน้นตัดสินเด็กว่าตกหรือไม่ผ่านนะคะแค่เราอยากรู้ว่าสิ่งไหนที่เราควรที่จะส่งเสริมให้กับเด็กในส่วนไหนบ้างไม่ว่าจะเป็นวิชาภาษาไทยวิชาภาษาอังกฤษวิชาคณิตศาสตร์ วิชาทักษะและเชาวน์ปัญญานะคะแล้วก็วิชาศิลปะนะคะมีทั้งหมดอยู่ห้าวิชานะคะขอชี้แจงว่าไม่ได้นำคะแนนไปจัดลำดับเด็กเราทำเพื่อที่จะดู ผลนะคะนำและนำผลที่ได้เนี่ยไปพัฒนาต่อในระดับชั้นต่อไปแล้วก็เพื่อเป็นการปูพื้นฐานให้เด็กนะคะมีความมีความพร้อมทั้งห้าวิชานี้นะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีนะคะซึ่งเป็นนโยบายของทางท่านผู้บริหารได้ส่งต่อมาให้เรานะคะและเราก็เห็นว่ามีส่วนที่สำคัญที่จะส่งต่อเพื่อพัฒนาลูกๆของเราได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ